สวัสดีครับผม Ulanzi THAILAND นะครับผมมากันอีกรุ่นไฟ ซี โอ บี แบบพกพานะกำลังไฟ หนึ่งร้อย วัตต์ ตัวนี้เป็นรุ่น ML หนึ่งร้อย RGB แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็น Bicolor ตัวนี้คือมีโหมด RGB เพิ่มขึ้นมาด้วย มาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรบ้าง มีคู่มือ แล้วก็มีตัวไฟในเซตนี้นะครับ จะไม่มีตัวอะแดปเตอร์ ไม่มีสายอะไรให้นะ ต้องซื้อแยกต่างหาก ก็คือมีแค่ไฟอย่างเดียว pure ๆเลย ก็คือมีตัวไฟ reflector แล้วก็ตัวซิลิโคนสำหรับ soft แสงให้ สาม ชิ้น หลักๆเลยสเปคจะเหมือนตัว ML หนึ่งร้อย BI ตัวนี้ก็คือแตกต่างกันที่โหมดไฟเป็น RGB ส่วนกำลังความสว่างถ้าเทียบกันเนี่ยถ้าคนต้องการความสว่างแบบใช้แต่แสงขาวอย่างเดียวไม่ใช้โหมด RGB เอาต้องการความสว่างตัว BI จะสว่างกว่า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่ากำลังไฟตัวนี้สว่างสูงสุดที่ สามหมื่นยี่สิบห้า ลักตัวนั้น สามหมื่นสามพัน ห่างกัน สามพัน ลักที่ระยะ ศูนย์จุดห้า เมตร ง่ายๆเลยว่าใครต้องการความสว่างไปเล่นตัว BI แทน แต่ถ้าคนต้องการใช้งานแบบหลากหลาย ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากกว่า เพราะอย่างที่บอกโหมดเยอะกว่านะอ่าจะมีโหมด เอช เอส ไอ เพิ่มเข้ามา สเปคอย่างที่บอกเลย Dimension ต่างๆเนี่ยดูที่คลิปก่อนหน้านี้ BI น้ำหนักเท่ากันเลยนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบห้า กรัม ตัวอุปกรณ์ knob ข้างหลังจะเหมือนกันทุกอย่างเลยเนี่ย body เหมือนกันนะครับเนี่ย body เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมระบบคร่าวๆเหมือนกันปุ่มเหมือนกันนะครับผมจะแตกต่างคือให้สังเกตตรงนี้ดูที่ไฟเลยครับไฟด้านหน้ามันจะต่างกันตัวหลอดตัวนี้จะมีหลอดเขาเรียก ซี โอ บี RGB สังเกตง่ายๆครับจะมีหลอดที่เป็นสีๆอยู่ด้านขอบตัวนี้จะเป็น RGB นอกจากนี้กระจกกันแมลงมีมาให้ Heat Sink ก็ใช้รูปแบบเดียวกัน ทีนี้เดี๋ยวมาดูจุดความแตกต่างการเปิดเหมือนกันกด power on ด้านหลังตรงนี้แล้วก็หมุน knob power ได้เลยต้องการเปลี่ยนโหมดให้กดค้างที่ปุ่ม dim นะอ่ากดค้างสามวิถ้าเรากดครั้งเดียวเนี่ยมันจะเป็นโหมด Eco ก็คือโหมดพัดลมไม่ทำงานแง่โหมดเงียบนั่นเองต้องการเปลี่ยนโหมดให้เรากดค้างไว้สามวิครับทีนี้มันจะเปลี่ยนเป็นโหมด RGB ก็คือโหมดแรกเป็นโหมด ซี ซี ที คือโหมดแสงขาวตัวเนี้ยจะต่างกันนิดนึงนะครับผมในโหมดแสงขาวเนี่ยตัวนี้ค่า K ปรับได้เท่ากัน สองพันเจ็ดร้อย เค ถึง หกพันห้าร้อย เค นะครับผมส่วนโหมด RGB ตัวสีนะครับจะปรับได้ สามร้อยหกสิบ สี จะมีโหมด Saturate คือความเข้มของแต่ละสีอีก หนึ่งร้อย ระดับ ส่วนระดับความสว่างก็ปรับสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อย นะครับผมโหมดต่อมาครับ Effect ตัวนี้ Effect จะเยอะกว่าตัวเดิม ตัวนี้ได้ถึง ยี่สิบแปดอ่าตัวเดิม Effect จะน้อยกว่านะไอตัว Bicolor Effect จะน้อยกว่าตัวนี้โหมด Effect จะมีเยอะกว่า ตัวนี้เวลาเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพัดลมค่อนข้างอ่ะมีเสียงนิดนึงทั้งโหมดธรรมดาและโหมด RGB นะอ่ะให้ฟังเสียงเลยเหมือนกันโหมด RGB ถ้าต้องการแสงที่มันไม่แรงมากให้กด Eco ได้เหมือนกัน พัดลมก็จะไม่มีเนี่ยเปิดอยู่ เห็นไหมครับ ไม่มีเสียงพัดลมอ่าประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างการใช้งานกันครับผม ก็เห็นกันแล้วนะครับ สเปคต่างๆ ตัวอย่างการใช้งาน ใครที่มีตัว แอล ศูนย์ สอง สี่ ที่เป็น RGB อ่ะอยากจะอัปเกรดเจ้าตัวเนี้ยมาแล้วน่าจะตอบโจทย์การใช้งาน แล้วก็อย่างที่บอกอุปกรณ์เสริมใช้เหมือนกับตัว แอล ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง สี่ หมดเลยนะ แต่แนะนำซีรีส์นี้ ร้อย วัตต์ แนะนำว่าอัปเกรดขาตั้ง ถ้าใครใช้พวก เอ็ม ที เจ็ดสิบเก้า อยู่ แนะนำเป็นพวก ที ที สี่สาม จะแข็งแรงกว่า เพราะน้ำหนักอย่างที่บอกว่าหนักขึ้น แล้วบางทีเนี่ยไฟร้อยวัตต์ผมแนะนำนะร่ม สามสิบ เซนเนี่ยเวลาใส่เนี่ยเวลาเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างแข็งเดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง แนะนำว่าถ้าอยากได้แสงที่นุ่มเนี่ยแนะนำซื้อร่มประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ไปใช้จะเหมาะสมกว่า ประมาณนี้ครับผม ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม